เรียบร้อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ติดมือไหมอ่ะ จอยฝากโทรศัพท์ให้พี่หน่อย ได้มาก น้องพี่นะ โอเคอ่าได้แล้ว
จอยเนี่ยพอสัมภาษณ์ลูกเนี่ยกระดีกระดาใช่เนี่ย
ไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้ก็ตามไปสัมภาษณ์อีกนะ
ใหญ่และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดงาน Better Future Project สองพันยี่สิบสาม at Central World ครับและต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คณะผู้บริหารครับรวมถึงคุณชัชชาตินะครับสัมผัสเพื่อทำพิธีเปิดนั่นเองครับแล้วก็เราจะมานับถอยหลังเขาดาวไปพร้อมๆกันครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและพี่ๆสื่อมวลชนครับ five four three two one และนี่คือ Better Future Project สองพันยี่สิบสาม at Central World ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านนะครับถ่ายภาพนะครับ และต่อไปครับ และตอนนี้ครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ร่วมเก็บภาพประทับใจครับสำหรับนะครับพิธีเปิดนะครับสำหรับงาน Better Future Project สองพันยี่สิบสาม at Central World ครับ ครับผมนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขออนุญาตขอเสียงปรบมือด้วยครับ และต่อไปครับขอเชิญคุณโทนี่คุณซีและคุณนุนิวนะครับอยู่ต่อบนเวทีครับ ผมครับและลำดับต่อไปครับขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณโทนี่คุณซีและคุณนุนิวครับ ถ่ายภาพนะครับ สักหนึ่งช็อตครับเดี๋ยวเชิญพี่ๆสื่อมวลชนได้เลยนะครับ ครับผมนะครับอย่างที่บอกไปนะครับงานของเราในครั้งนี้ครับจะขึ้นโดยนะครับ หลายทุกๆภาคส่วนนะครับและเครือพันธมิตรนั่นเองครับ แล้วก็งานของเราจัดตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมสัมผัสนะครับ กับไลฟ์สไตล์ได้เลยนะฮะและขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งครับ และตอนนี้ครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยครับเมื่อสักครู่นะครับเรามีกิจกรรมในการประมูลด้วยนะฮะแล้วก็รวมถึงครับกิจกรรมในพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับพี่โทนี่ฮะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ
ครับ โอ้ก็รู้สึกรู้สึกมีความหวังมากนะครับ เพราะว่าการได้เห็น
ครับ
organization ใหญ่ๆเนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ทำทำในสิ่งที่เด็กๆ อย่าง gen เราอาจจะไม่ใช่ gen เราแต่ว่า gen เด็กๆอะไรเงี้ยเขาเขาคาดหวังว่าอยากจะให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับการการที่จะทำให้
ครับ อืม
environment เราดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องหวังพึ่งพา
ครับ
organization ใหญ่ๆเนี่ยแหละครับ
ครับผมนะครับซีฮะนุนิวฮะรู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมงานวันนี้ขออนุญาตถามอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาร่วมเปิดโปรเจกต์ Better Futures Project ครับก็ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์โลกครับอยากจะช่วยทำให้แบบทุกคนเห็นถึงวิธีการอนุรักษ์โลกมากขึ้น แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักโลกมาก ๆ ด้วยครับ
ครับผมซีครับ
ใช่ครับรู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากเหมือนกันครับผมก็อย่างที่หนูบอกเลยฮะอยากเชิญชวนทุกคนมาอนุรักษ์โลกเพราะว่าโลกใบนี้เป็นของทุกคนครับผม
ครับผมนะครับ
มารักโลกด้วยกันครับ
อย่างที่บอกไปครับจริงๆเราสามารถปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเรานะครับแล้วก็นะครับปรับเปลี่ยนเพื่อเป็นการแสดงการรักโลกมากยิ่งขึ้นนะครับหรือรักสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นในในวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากสามท่านมาขออนุญาตช่วยแชร์นิดนึงไหมครับได้ไหมครับเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตนะครับเพื่อจะให้ทุกคนได้สามารถทำตามกันฮะพี่ตัวนี้เลยก็ได้ครับปกติแล้วไลฟ์สไตล์ในการรักโลกเป็นยังไงครับ
ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดจะให้เล่าแบบจริงจังนี่คือยาวมากนะครับ แต่ว่าจะพยายามแบบ cut it short เลยฮะก็คือเรื่องการกินการรับประทานอาหารก่อนเลยนะครับ
ครับ อ๋อ
คือ คือเราเล่าได้ได้ในเฉพาะ part ตัวเองนะเราเราไม่รู้ว่าวิธีนี้ดีที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าเราเราใช้วิธีที่แบบทานแบบหลากหลายนะครับ
ครับ ได้ครับ
เพื่อเราคือเราไป research มา เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากจะเอ่อ achieve objective ของเราคือการที่มีอายุยืน อายุยืนได้ก็ต้องทานแบบหลากหลายอะไรเงี้ยเราเลยพอเรายิ่งไป research การที่เราทานอะไรที่มันหลากหลายมากเนี่ย ส่งผลให้ทางฝั่งที่เขาผลิตของออกมาขายเนี่ยเขาต้องจำเป็นที่จะต้องไม่ผลิตแค่อย่างเดียว อย่างเช่นแบบเวลาที่เวลาที่ทำทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวอะไรเงี้ยมันก็จะ
อ๋อ
เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเราหันมาแบบทานแบบเอ้ยหลากหลายมากขึ้นมีมีความ
ครับ
diversity อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเวลาเรามองเข้าไปในป่าเงี้ยมันจะมีความ diverse อยู่อะไรเงี้ยแล้วมันก็ดูแลตัวเองได้ เราก็เลยคิดว่านี่คือหนึ่งในวิธีที่เราเลือกที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือทานแบบหลากหลาย
ครับผมนะครับซึ่งทุกคนครับก็สามารถไปปรับใช้กันได้นั่นเองครับสี่ฮะคุณมีวิธีหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างไรนะครับที่แสดงถึงการรักโลกครับ
ครับ
ก็เอาใกล้ตัวสุดละกัน เวลามีเวลาทำงานก็ทำงานด้วยกันครับผมก็ใช้รถคันเดียวกันเพื่อประหยัดพลังงานครับผมหรือ
อืม
รถไฟฟ้าครับผม
ครับ
อย่างในชีวิตประจำวันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าในการช้อปปิ้งหรือว่าเราไปร้านสะดวกซื้อเราก็จะพกถุงผ้าครับผมเพื่อรักโลก
ครับ
แล้วเราก็จะมีแบบไม่ได้เยอะมีอยู่ใบสองใบที่ใช้ประจำครับผม
ครับเรียกได้ว่านะครับทางเดียวกันนะครับโดยสารรถคันเดียวกันก็ได้นั่นเองครับนุนิวฮะนะครับ
ครับ
มีวิธีหรือว่าไลฟ์สไตล์อย่างไรที่อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนบ้างครับ
จริงๆรู้สึกว่าการรักโลกหรือว่าช่วยอนุรักษ์โลกเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยครับ จริงๆมันไม่ได้ไกลจากตัวเราเท่าไหร่เลย อย่างของผมปกติเป็นคนชอบทานน้ำเยอะครับ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าเกิดเราทานน้ำเยอะแล้วเราใช้เราบริโภคที่เป็นขวดพลาสติกเยอะเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นขยะต่อโลกแน่ๆครับผมก็เลยชอบพกกระติกน้ำครับเป็นกระติกแบบใหญ่ๆ นอกจากจะได้ช่วยลดพลาสติก และยังจะช่วยทำให้สุขภาพเราดีด้วย เพราะเหมือนเป็นการบังคับตัวเองไปในตัวครับว่าเราต้องดื่มน้ำให้หมดกระติกนะวันนี้ครับ
ครับ ครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่อยากเปลืองค่าไฟที่บ้านนะครับถ้าเกิดอยากได้แอร์เย็นๆก็ถ้าอ๋อเมื่อกี้ไม่ดับครับ
ครับ
<laughs> ถ้าเกิดได้แอร์อยากได้แอร์เย็นๆก็มาที่ศูนย์การค้า Central World ได้เลยครับ เพราะว่าที่นี่ <laughs> ที่นี่เขามีแอร์เย็นๆ แล้วก็ตอนนี้มีโปรเจกต์ Better Future Project ด้วยนะครับเขาจะมีซุ้มอยู่ทางด้านนู้นครับ
ครับ
หรือว่าด้านนู้น
มีหลายมุมมากเลยฮะหลายมุมมากเลยครับ
ครับ ใช่ครับมีอยู่หลากหลายมุมครับ ที่ซุ้มเขาก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์โลกในหลาย ๆ ด้านมาก ๆ เลยครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาครับ มาช้อปปิ้งหรือว่ามาเดินเล่นก็ได้ อาหารเขาก็เยอะเหมือนกันครับ
ครับผมนะครับไหนๆนะครับคุณนุนิวนะครับได้ชวนทุกคนมาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับกับงาน Better Future Project นะครับพี่โทนี่ฮะอยากให้เชิญชวนนิดนึงครับผ่านพี่ๆสื่อมวลชนก็ได้ครับทุกท่านนะครับที่ชมอยู่นะครับให้มาร่วมงานครั้งนี้นิดนึงครับ
ครับ ครับ ก็อย่างที่น้องบอกนะครับ เราก็สามารถประหยัดแอร์ได้ด้วยการที่มาเดินเล่นที่นี่กันนะครับ แล้วก็ข้อมูลหลากหลายที่ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ก็สามารถเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพอมาเดินผ่านปุ๊บปุ๊บเราก็อาจจะมีไอเดียที่เอาไปปรับใช้ในบ้านตัวเองได้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะฮะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ แล้วก็รู้สึกอย่างที่บอกครับมีความหวังว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตใกล้ๆเนี่ยของพวกเราเนี่ยจะต้องดีขึ้นแน่นอน ถ้าเกิดมี organization ใหญ่ๆ มาช่วยเราทำอะไรเงี้ยครับ
ครับผมนะฮะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับคุณซีฮะเชิญชวนนิดนึงครับ
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับผมมาช่วยอนุรักษ์โลกนะครับ อย่างที่บอกว่าโลกนี้ไม่ใช่เป็นของใครนะครับ ผมเป็นของเราทุกคนก็อยากให้ทุกคนมา ช่วยดูแลรักษาโลก จริง ๆ มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเล็กๆน้อยๆเองครับผมช่วยคนละนิดคนละหน่อยเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับผมหรือว่าใครที่ว่างนะครับผมก็หาเวลามาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์มาที่งานนี้ได้นะครับผมงานก็จะจัดวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก็มา enjoy แล้วก็มาหาความรู้ได้ที่นี่ครับผมมีกิจกรรมอย่างที่หนูบอกมีบูธแบบให้เล่นสนุกเป็นความรู้หลายอย่าง
ครับผม
แล้วก็มีแจกของด้วยครับผม
ครับผมนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง สาม ท่านนิดหนึ่งครับอย่างที่บอกไปครับงานเราดีๆแบบนี้นะครับจัดขึ้นกันแบบยาวๆครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยนะครับไงก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมงานนะครับกับงานในครั้งนี้ Better Future Project สองพันยี่สิบสาม at Central World นะครับอย่างที่บอกไปครับปีนี้เราได้นำเสนอเรื่องราวการใช้ชีวิตประจำวันที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ครอบคลุมกิจกรรมต่างๆนะครับทั้ง Shop Eat Work Play Stay Life นะครับในรูปแบบที่ทันสมัยครับสนุกและเข้าใจง่ายนะครับโดยที่เรามีโซนกิจกรรมครับคือ Experiential Space นะครับโดย Central พัฒนาพร้อมกับบูธกิจกรรมนะครับแล้วก็พันธมิตรต่างๆนะครับได้ร่วมสร้างประสบการณ์ให้กับทุกท่านที่มาร่วมเยี่ยมเยือนนะครับรวมถึงครับที่มาร่วมกิจกรรมนั่นเองครับอย่างที่ซีได้บอกไปครับงานของเราจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสามคนมากๆครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายนี้ครับใน